สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกนะคะ ส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ด วันนี้ส้มจี๊ดเนี่ยมันปลูกได้สามอย่างนะสามอย่างคือการเพาะเมล็ดนะ การเพาะเมล็ดแล้วก็ตอนกิ่งนะ ตอนกิ่งแล้วก็การชำกิ่งนะ แต่วันนี้คุณยายจะให้ทำให้ดูสองอย่างนะคะ คือการเพาะเมล็ดนะ แล้วก็การชำกิ่งนะ การชำกิ่ง เมล็ดมันนะคะพวกนี้พอมันแก่แล้วนะ พอมันแก่แล้วก็เอาออกไป นะคะคุณยายจะทำให้ดูนะ อันนี้เป็นเม็ดมัน อันนี้เป็นลูกมันนะ ลูกแก่ส้ม อันนี้เป็นส้มจี๊ดลูกแก่นะ ลูกมันจะแก่ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะ คุณยายจะสาธิตว่า เวลาเดี๋ยว อันนี้คุณยายสาธิตก่อนนะ อันนี้การเพาะเมล็ดนะ การเพาะเมล็ดนะคะ ลูกหนึ่งเนี่ยมันจะมีเม็ดประมาณ มีเม็ดประมาณ1เม็ดนะ1เม็ดถึง2เม็ดนะคะ ส้มจี๊ดนะ มันจะมีลูกมีเม็ดนะ มีเม็ด1เม็ดนะคะ มีเม็ด1เม็ด1เม็ดถึง2เม็ดนะ1เม็ดถึง2เม็ดนะคะ แล้วก็เอาเม็ดมันมาเพาะนะ เอาเม็ดมันมาเพาะ เอาเม็ดมันมาเพาะนะคะ นะคะเพาะ แล้วก็ หมกเข้าไปในดินนะเอาเมล็ดมันหมกเข้าไปในดินนะคะ เนี่ยอันนี้คุณยายจะให้ดูอันนี้เขางอกแล้วนะคะ อันนี้เมล็ดนี่งอกแล้วนะงอกแล้ว แล้วก็เอาใส่ลงไป ใส่ลงไปในดินนะ แล้วก็กลบนะคะกลบ ดินที่ใช้นี่จะต้องเป็นดินธรรมดานะ เป็นดินปลูกต้นไม้ธรรมดาทั่วๆไปนะคะ ดินอะไรก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้นะคะ อันนี้เราฝังเมล็ดแล้วนะคะ ฝังเมล็ดแล้ว หลังจากฝังเมล็ดแล้วนี่ประมาณ เราจะมาปลูกได้ก็ประมาณ3เดือนนะ ประมาณ3เดือนนะคะ พอ3เดือนเสร็จแล้วนะคะ ต้นเขาก็จะโตแบบนี้นะ อันนี้คือเป็นต้นที่โตนะคะ อันนี้เป็นต้นที่โตแล้วนะ ต้นโต อันนี้3เดือนนะคะ ต้นนี้3เดือนนะคะ3เดือนอันนี้คุณยายให้ดูนะ แล้วก็ปลูกเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ต้นนี้ประมาณ3เดือนนะคะ3เดือน นะคะ พอ3เดือนเสร็จแล้วเราก็ นะคะ อันนี้3เดือนเราก็แยกกระถางนะคะ แยกให้เป็นกระถางกระถางใครกระถางมันเลยนะ นะคะ โอเค นี่หนึ่งกระถาง อันนี้การปลูกส้มจี๊ดนะ โดยการเพาะเมล็ดนะคะ อันนี้คุณยายเพาะเมล็ดมาแล้ว3เดือนนะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่โตยากนะ โตยาก อันนี้3เดือนได้แค่นี้นะคะ3เดือนได้แค่นี้ นะคะพอเราเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กดให้แน่นเลยนะคะกดดินให้แน่นเลยนะ กดให้แน่นเลยนะคะปลูกเสร็จแล้วกดให้แน่นนะเป็นแยกเป็นกระถางใครกระถางมันเลยนะ คะ นี่ โตยันโตเลยนะโตนานอีกนานนะคะเพราะว่าเขาจะปลูกค่อนข้างที่จะโตยากนะคะโตยากนิดหน่อยแล้วก็ นะคะเราปลูกเข้าไปปลูกลงก็ กดให้แน่นเลยนะกดดินให้แน่นเลย แล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำเช้าเย็นนะเขาจะเป็นพืชที่ต้องอยู่กับน้ำนะ รดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะห้ามขาดน้ำนะคะ นานๆทีนึงก็เติมดินด้วยนะคะเติมดินแล้วก็รดปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่คุณยายใช้ก็จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติแบบนี้นะเป็นปุ๋ยหมักธรรมดานะคะ ต้นต่อไป โอเคอันนี้ ค่ะ นี่อันนี้จะเป็นต้นของเขานะต้นแม่นี่นานมากแล้วนะคะต้นแม่นี่ต้นนี้นะต้นนี้10 กว่าปีแล้วนะคะ10 กว่าปีแล้วนะคะเนี่ย นะคะ อันนี้นะเนี่ยต้นนี้ประมาณสัก5 ปีต้นนี้5 ปีต้นนี้10 ปี ต้นนี้ก็10 ปีแล้วนะคะ10 ปีแล้วเนี่ย นะคะคุณยายมี3 ปี 5มี6ต้นนะคะตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด6ต้นที่ใหญ่ๆนะคะ ปลูกไว้หลายๆที่นะ โอเคนะคะอันนี้ก็เท่ากับเป็นปลูกต้นแล้วนะคืออันนี้นะคะจากเมล็ดนี้นะ จากการเพาะเมล็ดนะคะอันนี้เป็นลูกมันนะลูกมันอันนี้คุณยายสาธิตให้ดูว่าเพาะเมล็ดนะคะพอเพาะเมล็ดเสร็จแล้วก็ รดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะห้ามขาดน้ำนะห้ามขาดน้ำเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะประมาณ2-3 เดือนนะประมาณ3 เดือนให้เขาโตเป็นขนาดนี้นะคะขนาดนี้นะอันนี้3 เดือนแล้วนะคะเนี่ย3 เดือนแล้วนะคะเราก็แยกออกมาปลูกนะคะเพื่อที่จะให้เขาโตไวนะให้เขาโตไวนะคะ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการ อันนี้เป็นการชำนะคะเป็นการชำนะเดี๋ยวคุณยายออกก่อน อันนี้เป็นการชำมาสาธิตการชำนะคะก็ เลือกนะคะแล้วก็เลือกตามนี้นะเลือก นะคะกิ่งนะเลือกกิ่งที่มัน อย่างนี้นะคะไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาฟันเอานะคะเอาท้ายมันนี่นะ ฟันออกนะคะฟันเอาเปลือกแก่ออกนะเพื่อที่เขาจะเกิดรากใหม่เร็วนะคะ เราฟันเพราะว่าต้องการให้เขาเกิดรากใหม่เร็วขึ้นนะคะแล้วก็มาแช่น้ำยาเร่งรากนะประมาณ20 นาทีนะคะ20 นาทีนะคะเวลาฟันนี่เราก็ฟันประมาณที่เป็นตามันนะตรงตามัน นะคะเห็นไหมคะเห็นตามันนะตา นี่นะตรงตามันพอดีเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ ใส่ลงไป อันนี้จะเป็นดินที่อัดแน่นนะคะ คุณยายสาธิตก่อนนะ อันนี้จะเป็นดินนะคะเป็นดินที่อัดแน่นเลยนะคะอัดแน่นแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะรดน้ำให้ชุ่มอัดดินแน่นรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รดน้ำภายใน1 เดือนนะ1 เดือนเราจะไม่รดน้ำเขานะคะ นะคะอันนี้เราก็ทิ่มลงไปนะคะ อันนี้ปลูกกันนะทิ่มลงไปให้ลึกเลยนะคะให้ลึกเลย นะคะดินนี่แน่นเลยนะคะเนี่ยดินเขาต้องแน่นเลยนะคะให้ดินแน่นนะดินแน่นปุ๊บนี่แล้วก็นั่นลงไปนะคะลงไปนะคะ นะคะ เดี๋ยวนะคะคุณยายมีมือเดียวเดี๋ยวนะแป๊บ สาธิตแล้วก็เอาปิดฝานะปิดฝา แป๊บนึงนะคะ เอาละค่ะคุณยายก็สาธิตให้ดูนะคะอันนี้การชำนะคะการชำกิ่งนะ การชำกิ่งนะคะนี่นะคะพอเราชำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กดให้แน่นเลยกดให้แน่นเลยนะคะน้ำมันจะฉ่ำอยู่ในนี้แล้วนะคะไม่ต้องรดน้ำภายใน1 เดือนนะคะ1 เดือนไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ นะคะหรือถ้าเขาแห้งเกินไปก็ดูแล้วว่าลักษณะเขาแห้งไปนิดนึงก็หยอดน้ำนิดหน่อยได้นะคะอย่าให้น้ำเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวรากเขาจะไม่เกิดนะคะ นะคะแล้วก็อันนี้นะคะประมาณ1 เดือนถึง2 เดือนประมาณ2 เดือนนะคะรากเขาก็จะเกิดเราก็จะเห็นเราก็จะพยายามเราจะมองเห็นรากตรงนี้นะคะนะคะ นะคะ นะคะแล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอาผ้าพลาสเตอร์นะ คุณยายไม่ได้สาธิตให้ดูนะเอาผ้าพลาสเตอร์ เอาสกอตเทปนะสกอตเทปปิดนะคะ คุณยายสาธิตนะเอาสกอตเทปปิดตรงนี้นะคะปิดตรงกลางตรงนี้นะคะนะคะ นะคะปิดให้สนิทเลยนะคะปิดให้สนิทเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่นะอันนี้เป็นการชำนะคะอันนี้เป็นการชำกิ่งนะชำกิ่งของ ส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดนะโอเค แค่นี้แหละไม่มีอะไรก็คุณยายก็มาสาธิต การปลูกส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดนะ ปลูกไว้เพื่ออะไรปลูกไว้เพื่อมันก็มีรสเปรี้ยวแทนมะนาวได้นะรสเปรี้ยวแทนมะนาวได้และอย่างหนึ่งมันก็เป็นไม้ที่ประดับบ้านนะคะเป็นไม้ประดับบ้านสวยงามนะคะ เป็นไม้ประดับบ้านที่สวยงามได้นะคะ นะคะอันนี้คุณยายก็ปลูกไว้นะคะ ให้ดูไกลๆนะคะอันนี้เป็น นะคะอันนี้ก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะเป็นไม้มงคลด้วยนะคะส้มจี๊ดนี่นะคะเป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกไว้ประดับบ้านได้นะคะคราวนี้ค่ะเขาจะมีลูก มีลูกจะดกมากเลยนะคะ ทั้งปีนะคะเขาจะเกิดลูกทั้งปีเลยนะคะ เกิดลูกทั้งปี พอลูกมันเหลืองมันลูกมันแดงเนี่ยแล้วก็สามารถเอาไปชำมาเป็นเอาเมล็ดมันไปชำได้นะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือเราต้องรดน้ำบ้างนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหมักบ้างนะคะ ปุ๋ยหมักบ้างนะคะ เดือนละ2 ครั้งหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็เติมดินนะคะ อย่าให้ดินเขาขาด ถ้าดินขาดแล้วคือรากเขาจะไม่เดินนะคะ ก็จะเหี่ยวตายนะ แล้วก็น้ำนะคะ เป็นน้ำที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องรดน้ำนะคะ ต้องรดน้ำสม่ำเสมอนะคะ ต้องดูแลรักษาเขานะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ ก็ มาคุยกับคุณยาย ก็ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวมองให้คุณยายได้ ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้คุณยายก็มาสาธิตนะคะ สาธิตการปลูกส้มจี๊ดนะคะ การปลูกส้มจี๊ดให้ชมนะคะ โอเค เดี๋ยวมองไม่เห็นหน้าคุณยายเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ